สวัสดีครับ เราจะมาถามคนที่อยู่ในกระเช้าหน่อยว่าเป็นยังไง เป็นไงบ้างครับ
โอ้สบายครับอยู่ข้างในกว้างขวางมากเลย
ครับ ความสูงนี่โอเคไหมครับ
ครับ โอเคครับ ใช้งาน เยี่ยมนะครับ
เลยครับ
ดู
รู้สึกอึดอัดไหมครับข้างใน
ครับ ก็มีสั่นบ้างครับบางที
สั่นไอ้เหี้ยสั่นสั่นหาพี่ชายอา
ก ความสูงครับ
ครับ อยู่ข้างล่างมันจะสั่นทำไมครับ
ซ้อมครับซ้อม
อ๋อ แล้ว ความกว้างนี่ไม่แคบนะฮะอยู่ข้างบน
ไม่แคบครับ อยู่ข้างบนสบายครับ
ครับ จากประสบการณ์ที่เคยขึ้น เป็นไงครับที่เคยขึ้นตึก4 ชั้นมาก่อน
โอ้โหสบายครับแต่ขาสั่นนิดนึงครับอย่างนี้นะครับ
สั่นว่าคนกลัวใช่ไหม
กลัวความสูงครับ
กลัวความสูง
แต่ว่าเรื่องความแข็งแรงปลอดภัยแน่นอนครับ
แน่นอนนะ
ครับ
ครับ กระเช้าที่ไหนครับนี่
เอกสุราษฎร์ครับกระเช้าเอกสุราษฎร์ครับ
เอกสุราษฎร์ครับทำไมต้องติดอ่างนะฮะเอกอะไรนะ
เอกสุราษฎร์ครับ
เอกสุราษฎร์นะครับ
ครับ
ติดตั้งพร้อมติดตั้งนะฮะ
ติดต่อครับ พร้อมติดตั้งครับ
ครับ ชัดเจนแข็งแรงไหม
แข็งแรงมากครับชัดเจนครับ
ครับ ขอบคุณครับ